สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม เทพสงคราม แม่น้ำซานตูมีพื้นที่กว้างขวาง มิตินั้นวุ่นวาย และความลับของสวรรค์ได้สูญหายไปแล้ว เทพเจ้าหวนถงผู้ยิ่งใหญ่เลือกที่จะลงมือณที่นี้เพื่อที่จะซ่อนทุกสิ่งทุกอย่างจากทั้งฟ้าทะเลแม้แต่เหล่าเทพก็ไม่อาจรับรู้หรือคำนวณได้ เปี้ยง ยันราชาเทพแตกออกอีกครั้งและเหวินชูอาเจียนเป็นเลือดออกมาจากปากของเขากระบี่หินหนึ่งร้อยเล่มบรรจุพลังเวทมนต์ไร้ขีดจำกัดและสามารถแปลงร่างเป็นเข็มหินหรือใบมีดยักษ์สูงหลายร้อยฟุตได้ทุกครั้งที่กระบี่ตกลงมามันสามารถผ่าดวงดาวและแยกโลกได้ นี่คือฤทธานุภาพของเทพเจ้า หากไม่ใช่เพราะการคุ้มครองของยันเทพราชาหรือหากเทพเจ้าทั้งสี่ได้ร่วมมือกันในขณะนี้พวกเขาทั้งหมดคงพ่ายแพ้อย่างยับเยิน ป้าหลัวเดินตรงไปยังเสี่ยวเฮย มือขาวผ่องดุจหยกของเขายื่นออกไปราวกับแสงล่องหนคว้าคมกระบี่หินไว้ กระบี่หินต่อสู้อย่างรุนแรงเสียงของมันดังแหลมคมและเส้นเวทมนต์กับลวดลายแปลกประหลาดปรากฏขึ้นทีละอย่างอย่างไรก็ตามนิ้วทั้งห้าของป้าหลัวอยู่นิ่งสนิทพลังของกระบี่หินไม่สามารถทำลายเนื้อหนังของนางได้ ดวงตากลมโตของเสี่ยวเฮยจ้องมองป้าหลัวด้วยความตกใจ ไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเขาแล้วว่ากระบี่หินนั้นทรงพลังแค่ไหน เทพธิดาป้าหลัวผู้ซึ่งต่อมาเพิ่งกลายเป็นพระเจ้า จะทรงพลังยิ่งกว่าสิ่งนั้นได้อย่างไร เสี่ยวเฮยค่อยๆปล่อยมือจากด้ามกระบี่รู้สึกหดหู่และเศร้าใจเขาคิดว่าจักรพรรดิสยบฟ้าดินจะไม่แพ้ใครในชีวิตแต่เขาไม่คาดคิดว่าสุดท้ายแล้วเขากลับอ่อนแอกว่าฮวงเยียนเฉินเสียอีก ตอนที่อยู่ในโลกคุนหลุนมันเคยสนใจฮวงเยียนเฉินบ้างหรือ ป้าหลัวจับด้ามกระบี่แสงศักดิ์สิทธิ์ไหลเวียนบนแขนของนางกดข่มวิญญาณที่อยู่ในกระบี่หินและกล่าวว่า เมื่อก่อนแผ่นจารึกเทพสงครามทั้งยี่สิบสี่แผ่นของมหาเทพซิงเทียน ถูกทำลายแตกไปเสี่ยงๆไม่คาดคิดเลยว่าวังแห่งยมโลกจะทำให้กลายเป็นหินพวกเราจึงนำหินที่เหลือเหล่านั้นมาหลอมเป็นกระบี่หนึ่งร้อยแปดเล่ม จางลั่วเฉินรู้สึกสับสนเล็กน้อยเมื่อเห็นสีหน้าและท่าทางของป้าหลัว เขาเดินเข้ามาถามว่ากระบี่หินหนึ่งร้อยแปดเล่มนี้ถูกควบคุมโดยพลังศักดิ์สิทธิ์และจิตวิญญาณของมหาเทพซิงเทียน พวกมันทรงพลังในการต่อสู้เจ้าระงับพลังวิญญาณในกระบี่หินเหล่านี้ได้ยังไง พลังฝึกฝนของฉีซิงเทียนในตอนนั้นลึกล้ำมากจนแผ่นศิลาเทพสงครามทั้งยี่สิบสี่แผ่นเทียบเท่ากับบัลลังก์เทพแห่งดวงดาวของเขา ลองนึกภาพดูว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุอยู่ในกระบี่หินหนึ่งร้อยแปดเล่มนั้นยิ่งใหญ่เพียงใดป้าหลัวซึ่งเป็นเทพองค์ใหม่จะต่อสู้กับพลังนั้นได้อย่างไรแม้จะใช้พลังแห่งโชคชะตาก็ไม่อาจปราบมันได้ ระดับการฝึกฝนของป้าหลัวไม่น่าจะแข็งแกร่งไปกว่าของเสี่ยวเฮยมากนักและยิ่งไม่น่าจะแข็งแกร่งไปกว่าค่ายกลศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำ นี่ไม่ใช่เวลาที่มาถามเรื่องพวกนี้เสี่ยวเฮยพาจางลั่วเฉินไปก่อน เทพีป้าหลัวถือกระบี่หินก้าวข้ามแม่น้ำนรกที่เชี่ยวกรากโดยท่าทางสง่างาม นางเหาะออกมาจากเรือหยินและพุ่งตรงไปยังกระบี่หินหนึ่งร้อยเจ็ดเล่มบนท้องฟ้าแม้แต่เหวินชูผู้เป็นเทพเจ้าตัวจริงก็ยังอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา แม้แต่ยันเทพราชาไม่อาจหยุดกระบี่หินได้แต่เทพธิดาป้าหลัวกล้าดียังไงถึงพุ่งเข้าไปในกลุ่มกระบี่เหล่านั้นสิ่งที่ทำให้ผู้ฝึกฝนบนเรือหยินตกใจก็คือเทพีป้าหลัวไม่ได้ถูกสังหารด้วยกระบี่หินแต่กลับเป็นการต่อสู้ทุกครั้งที่กระบี่หินฟาดฟันเทพีป้าหลัวพลังของมันจะอ่อนลงและลดลงอย่างมากนางเหมือนนางฟ้าที่งดงามเดินท่ามกลางกระบี่หินพลางตบฝ่ามือเป็นระยะดูเหมือนว่าเทพเจ้าหวนถงผู้ยิ่งใหญ่จะไม่กล้าล่วงเกินพระราชวังเทพโชคตา และมีความเมตตาต่อเทพธิดาป้าหลัว ซิเวียถูถอนหายใจโล่งอกในใจในฐานะศิษย์ของเทพแห่งความตายแม้แต่เทพเจ้าหวนถงผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังไม่กล้าฆ่านาง จางลั่วเฉินไม่คิดเช่นนั้นเทพเจ้าหวนถงผู้ยิ่งใหญ่กล้าซุ่มโจมตีที่แม่น้ำซานตูดังนั้นเขาจะมีความกล้าหาญที่จะสังหารพวกเขาทั้งหมด ทำไมเขาถึงไม่กล้าฆ่าป้าหลัวล่ะ คำอธิบายเดียวที่เป็นไปได้คือพลังวิญญาณในกระบี่นั้นไม่เต็มใจที่จะโจมตีป้าหลัว กระบี่หินหนึ่งร้อยแปดเล่มไม่ได้ต่อสู้กับป้าหลัวแต่ต่อสู้กับเทพเจ้าหวนถงผู้ยิ่งใหญ่ที่อยู่ไกลออกไป เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ก็มีคำอธิบายได้เพียงอย่างเดียวป้าหลัวได้กลั่นกรองจิตวิญญาณดวงดาวของเทพเจ้าฉีซิงเทียนที่ทิ้งไว้ในวัดจิวหลี เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เมื่อคิดถึงเรื่องนี้จางลั่วเฉินก็ยิ่งเกิดความสงสัยในใจมากขึ้น วัดจิ๋วหลีได้หายไปนานแล้ววัดนี้ก่อตั้งขึ้นมาได้กัน เหตุใดป้าหลัวจึงมีโอกาสได้รับดวงวิญญาณเทพดวงดาวของฉีซิงเทียน เสี่ยหวยรู้สึกโดดเดี่ยวจึงคว้าข้อมือของจางลั่วเฉินและพูดว่า ไปกันเถอะเรียกไปกับข้าพเจ้าถ้าโจรเฒ่าหวนถงลงมือเมื่อไร พวกเราจะไม่สามารถหยุดเขาได้ ไม่จำเป็น จางลั่วเฉินหลุดออกจากแขนของเสี่ยวเฮย เจ้าจะไม่หนีจริงใช่ไหมเนี่ย เสี่ยวเฮยไม่แปลกใจเลยเพราะอย่างไรจางลั่วเฉินจะทิ้งป้าหลัวหนีไปคนเดียวได้อย่างไรอย่างไรก็ตามเขาอยู่แค่ในขั้นเซียนการอยู่ที่นี่ต่อไปก็คงเป็นภาระเปล่าๆ เสี่ยวเฮยกำลังจะพาจางลั่วเฉินไปโดยใช้กำลัง จางลั่วเฉินตบไหล่เสี่ยวเฮยเบาๆและพูดว่าเจ้าอยู่ช่วยป้าหลัว ส่วนข้าจะหนีไปคนเดียว ในขณะที่เสี่ยวเฮยกำลังตกตะลึง จางลั่วเฉินก็บินออกจากเรือหยินแล้วโดยมีเกาะเทพอัคคีคุมทั้งตัวเขาหันกลับมาและปล่อยเลือดศักดิ์สิทธิ์ออกมาเป็นก้อนและพูดกับเสี่ยวเฮยว่านี่คือโลหิตเทพของฉีซิงเทียนถ้าหากว่าจิตวิญญาณและจิตจำนงของฉีซิงเทียนในโถซิงเทียนยังไม่ถูกทำลายพวกเจ้าพกโลหิตเทพนี้ติดตัวไปด้วยเจ้าอาจลดทอนการโจมตีลงได้เล็กน้อย หลังจากกล่าวคำเหล่านั้นจบจางลั่วเฉินก็ใช้พลังเซียนคว้าตัวเสวี่ยถูและหยานถิงจากกลางอากาศบินออกจากยันเทพราชาและมุ่งหน้าลงสู่ก้นทะเลที่เต็มไปด้วยพลังหยินเสี่ยวเฮยถือโลหิตเทพเอาไว้แต่ก็ยังไม่สามารถได้สติ หลังจากไม่ได้เจอกันมาเป็นพันปีจางลั่วเฉินถึงกับไร้ยางอายขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ คงพูดไม่ได้ว่าหน้าด้าน เขาฉลาดเกินไปฉลาดเสียจนไม่สามารถตรวจจับได้ในขณะนี้มันได้หลบหนีไปอย่างไร้ร่องรอยแล้ว เทพเจ้าหวนถงผู้ยิ่งใหญ่ยืนอยู่บนยอดเขาสายฟ้าฟาดรูปหัวมนุษย์จ้องมองป้าหลัวด้วยสายตาที่เย็นชาพลางกล่าวว่า เทพีแห่งโชคชะตาองค์นี้ทรงพลังมากนางต้องการแย่งชิงการควบคุมกระบี่หินหนึ่งร้อยแปดเล่มไปจากข้าใช่ไหม เทพเจ้าหวนถงผู้ยิ่งใหญ่เป็นตัวแทนระดับหยุนหุ้ยเมื่อสามแสนปีก่อน หลังจากฝึกฝนมาอีกหลายแสนปีเขาจะแพ้ให้กับเด็กสาวผู้ซึ่งเพิ่งกลายเป็นเทพในสายตาของเขาไปได้ยังไง อย่างไรก็ตามพลังในร่างของป้าหลัวช่างแปลกประหลาดยิ่งนักกระบี่หินหนึ่งร้อยแปดเล่มไม่ได้โจมตีนางเลยแต่กลับแสดงอาการควบคุมไม่ได้แม้แต่ไหซิงเทียนที่ปรมาจารย์หวนถงเหยียบอยู่ก็ยังสั่นสะเทือนเป็นระยะระยะและมีเสียงคำรามด้วยความโกรธดังมาจากไห จิตวิญญาณของฉีซิงเทียนได้รับการขัดเกลามานานนับแสนปีและตอนนี้เจตจำนงทางจิตวิญญาณของเขากำลังแสดงสัญญาณของการฟื้นตัว น่าสนใจน่าสนใจมาก ปรมาจารย์เหวินถงมั่นใจว่าต้องมีความสัมพันธ์พิเศษบางอย่างระหว่างป้านหลัวและฉีซิงเทียนที่อาศัยอยู่เมื่อแสนปีก่อนอย่างแน่นอน ฟุ้ง ลำแสงเพลิงพุ่งออกมาจากเรือหยิน ปรมาจารย์เหวินถงพิจารณาดูอย่างใกล้ชิดและกล่าวว่า จางลั่วเฉินต้องการหลบหนี คงจือเจ้าไปจับตัวเขามาระวังตัวแม้ว่าจางลั่วเฉินจะอยู่ในขั้นเซียนแต่เขาเป็นผู้ส่งสารแห่งต้นกำเนิด พลังการต่อสู้ของเขาไม่ควรประมาท ไม่ต้องห่วงท่านมหาเทพจางลั่วเฉินหนีไม่พ้นหรอก เทพเจ้าเทียมทั้งห้าจากวังยมโลกกล่าวพร้อมกัน ท่ามกลางเทพเจ้าเทียมทั้งห้าองค์นั้นมีพระภิกษุสวมจีวรสีดำสูงหกเมตรยืนอยู่ใบหน้าของเขามีเนื้อหนังมังสามีลวดลายคล้ายงูอยู่บนลำคอและร่างกายไร้ชีวิต พระรูปนี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคงจือเมื่อยังมีชีวิตอยู่เขาเป็นพระภิกษุในโลกพุทธสีเทียนหลังจากเสียชีวิตเขาได้กลายร่างเป็นเผ่าผีดิบในแม่น้ำซานตู ต่อมาได้กลายไปเป็นผู้ที่อยู่ในโลกใต้ดินเทพเจ้าเทียมทั้งห้าแปลงร่างเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์ห้าดวง ไล่ตามจางลั่วเฉินมาจากห้าทิศทางในทิศทางที่เขาหนีไป ชิเวถูถูกพันธนาการด้วยพลังเสียงของจางลั่วเฉินและลอยไปบนน้ำอย่างรวดเร็วเขาไม่มีความหวาดกลัวอยู่ในใจและกล่าวว่าศิษย์พี่อย่าห่วงไปเลยถึงแม้เทพเจ้าบรรทงผู้ยิ่งใหญ่แต่เขาก็ไม่กล้าทำอะไรข้าหรอกอาจารย์ของข้าคือเฮ่อเขาคงไม่อยากล่วงเกินเทพเป็นความตายหรอก ที่แม่น้ำซานตูแห่งนี้ถ้าปรมาจารย์เหวินถงฆ่าเจ้าใครจะไปรู้ จางลั่วเฉินกล่าว ทันใดนั้นซิเวถูก็พูดไม่ออกความหวังของเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จางลั่วเฉินสัมผัสได้ถึงไอพลังของเทพเทียมทั้งห้าจึงหันกลับไปพูดว่า ไม่ต้องห่วงเป้าหมายหลักของเขาคือข้าไม่ใช่เจ้า เพียงแต่หลังจากที่ข้าฆ่าแล้วเจ้าก็คงไม่รอด หยานถิงเองก็ถูกห้อมล้อมด้วยพลังเซียนเช่นกันและกล่าวอย่างโกรธเคืองว่าการเดินทางของเราเป็นความลับมากข้าไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยข่าวและส่งต่อให้กับหวนถงคงไม่ใช่รูปปั้นเซียนเล็กๆบนเรือหยินหรอกจางลั่วเฉินกล่าวหยานถิงตกใจนึกถึงความเป็นไปได้และพูดว่า เจ้าหมายความว่ายังไง เหล่าผู้ฝึกฝนในขั้นเซียนบนเรือหยินจะสามารถติดต่อกับบุคคลระดับมหาเทพบนถุงได้อย่างไร ความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวคือเจ้าแห่งเรือหยินเทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองผี ได้ทรยศพวกเขา จางลั่วเฉินยิ้มอย่างเย็นชาสมบัติที่ข้าครอบครองอยู่แม้แต่เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่หรือแม้แต่ผู้ที่ได้ครองราชย์ก็ยังคงต้องสนใจ เทพเจ้าเทียมทั้งห้าไล่ตามเขาไป ลำแสงสองลำบินผ่านเหนือศีรษะของจางลั่วเฉินและสกัดกั้นพวกเขาไว้พลังศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานที่มองไม่เห็นและกดดันจางลั่วเฉิน สีหน้าของทั้งเสวี่ยถูและหยานถิงเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ศิษย์พี่โปรดรีบขอให้พยัคฆ์ฝังทองลงมือเร็วๆ เสวี่ยถูคำราม เมื่อได้ยินเช่นนั้นเทพเจ้าเทียมทั้งห้าในวังยมโลกต่างก็ตกใจและรีบถอยห่างออกไปไม่กล้าเข้าใกล้จางลั่วเฉินมากเกินไปเทพเจ้าทุกองค์ในสารนรกต่างรู้ว่าจางลั่วเฉินกลายเป็นผู้นำของพยัคฆ์ฝังทองแล้วอย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ว่าพยัคฆ์ฝังทองจะทรงพลังมากแค่ไหนในยุคนี้ความไม่แน่นอนเช่นนี้ทำให้แม้แต่เทพเจ้าที่แท้จริงยังหวาดกลัว ถ้าเจ้าไม่ทำอะไรสักอย่างข้าจะไปก่อนแล้วนะ จางลั่วเฉินจ้องมองไปที่เทพเทียมที่มีปีกกระดูกอยู่ด้านหลังและพุ่งเข้าหาเตรียมพร้อมที่จะพุ่งออกมา เทพเจ้าเทียมนั้นรีบถอยหนีไปอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามความเร็วของเขาเทียบไม่ได้กับจางลั่วเฉิน และเขาก็ถูกจับได้ในพริบตา จางลั่วเฉินเหยียดแขนออกไปและใช้ท่าผลักเมฆไท่ชิงฝ่ามือของเขากลายเป็นสีทองและพลังเทพก็พุ่งผ่านฝ่ามือธรรมดากลายเป็นเหมือนภูเขาสีทองที่แปลงร่างเป็นรูปห้านิ้ว เทพเจ้าเทียมนั้นได้ใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อแสดงอำนาจของตนเองและวงล้อแห่งยมโลกก็ปรากฏขึ้นในฝ่ามือของเขา ตุ้ม พลังปราณแห่งยมโลกระเบิดขึ้นพลังปกป้องร่างกายของเทพเทียมถูกทำลายลงร่างของเขาปลิวไปพร้อมกับโลหิตเทพจำนวนมากที่ไหลทะลักออกมาเขาไม่สามารถหยุดการโจมตีของจางลั่วเฉินได้ เสวี่ยถูและหยานถิงไม่เคยคาดคิดมาก่อนเลยว่าจางลั่วเฉินจะทรงพลังได้มากขนาดนี้พลังการต่อสู้ของเขาในแดนเซียนนั้นเหนือใครอย่างแท้จริง ตำนานของโลกนั้นสมควรแล้วหยานถิงถอนหายใจเบาๆ คงจื่อคำราม ในเมื่อมีมหาเทพอยู่ที่นี่จะต้องกลัวจางลั่วเฉินไปทำไมถ้าพยัคฆ์ฝังทองกล้าโผล่มาวันนี้แหละคือวันที่มันต้องตายแสงแห่งพุทธเจ้าผู้เปี่ยมด้วยเมตตา คงจื่อเหาะขึ้นไปบนท้องฟ้าสูงหลายพันฟุตพร้อมกับประสานมือเข้าด้วยกัน แสงพุทธะสีทองเปล่งประกายออกมาจากกายของเขาและกลายเป็นทะเลสีทอง ในทะเลสีทองนั้นปรากฏสิ่งแปลกประหลาดต่างๆเช่นดอกบัวเก้ากีบเงาของพุทธะสูงเสียดฟ้าวิหารโบราณเป็นต้น มหาสมุทรสีทองไหลออกมาจากเบื้องบนและกดทับจางลั่วเฉินไว้ แรงผลักดันและการผันผวนของพลังนั้นทรงพลังกว่าแม่ทัพเทพหมาป่าเก้าเขี้ยวมากนัก นั่นคือคงจือเทพเจ้าเทียมอันดับหนึ่งของสามอันดับล่าง ซิเวถูเตือน เขาและหยานถิงไม่กล้าเสี่ยงใดๆการโจมตีจากโลกใต้ดินนั้นน่าสะพรึงกลัวถึงขนาดที่พวกมันคิดจะฆ่าพยัคฆ์ฝังทองและผู้ฝึกฝนในขั้นเซียนอย่างพวกเขาทั้งสองจะไม่กล้าฆ่าได้อย่างไร ถึงแม้พวกเขาจะเป็นผู้ทรงอิทธิพลในสุดในโลกแต่พวกเขาก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย ชิเวียถูรู้สึกหดหู่ใจหากเขารู้เร็วกว่านี้เขาคงนำกองทัพเซียนกวาดล้างทุกชนชั้นในสมรภูมิท้องฟ้าแห่งดวงดาวไปแล้ว ทำไมเหล่าผู้ฝึกฝนจากขั้นเซียนถึงต้องลงบันเหวแห่งความมืดมิดทำไมเขาถึงเข้าไปพัวพันกับสงครามระดับเทพโดยไม่มีเหตุผล โลกนี้มืดมนเกินไปเทพเจ้าที่ว่านั้นไม่สามารถแทรกแซงโลกทางโลกได้ เราไม่สามารถเชื่อเรื่องนี้มากเกินไปพลังแห่งการฝึกฝนขั้นสูงสุดคือรากฐานของการตั้งหลักปักฐานและสร้างชีวิต เราจะต้องเอาชนะความทุกข์ยากให้เร็วที่สุดและก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งเทพเจ้า แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ